มะพร้าวจ้าพี่น้องสเตมาอยู่นี่แป๊บเดียวเสียดายเด้ปลูกมะพร้าวก็ได้กินปลูกหยังก็ได้กินเนาะ อันนี้คือมะพร้าวเนาะไปบัดนี้ไปเบิ่งพระอย่างอื่นปลูกหน่อไม้ก็ได้กินหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมาอยู่นี่ฮะอุดมสมบูรณ์ไปเบิดทุกอย่าง ไปพาไปเบิ่งอีก กะ
ว่าจะกินเกิด
ข่าตะไคร้กล้วยสุกอันเดียว อันนี้นี่เป็นเอาเครือนี่นี่
เดินย่างไปทางเลย เดินทอดอยู่เลย
นี่ก็สิพาไปเบิ่งอัน
ทางมาแล้ว
ไปตัดมะกล้วย
น้ำมันแน่เลย
มีคนเก่าก็จะปลูกไว้อันนี้มักซิดา นี่ นี่ทางเนี่ยออกจนเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย เห็นถนนทองหนทางคนขโมยเข้ามาได้สบายใจเพิ่ม พาพี่น้องไปตัดมะกล้วยสุก ปลูกอย่างก็ได้กินคะแนนมันพี่น้องเอ้ย คนมันอยู่ใส่กับอดตายเนาะค่ะ อันดีอันดี อ่า พี่น้องคะมะกล้วยสุกมะกล้วยสุกโอ้
เดียวเดียวนี่
ยังไม่ได้เบิ่งอีกก็ไปเบิ่งอีกสิคะ แต่แต่สิพาเบิ่งมาไอใบกล้วยพี่น้องนี่ กล้วยด่างพี่น้องเคยเห็นบ่ค่ะ มีกล้วยด่างพี่น้องค่ะ
ด่างด่างเด็ด
อืม ด่างบนต้นเลย
เนี่ยอ๋อนี่แห้งด่างคักนี่นี่ แห้งด่างคัก อ๋อเองเนี่ยด่าง
<laughs> ยังด่างคักเลย เห็นไหมกล้วยด่างกล้วยด่าง สุกคาเครือเลยพี่น้องเอ้ย ไปแบบนี้ตัดแล้วละค่ะ
มากยังม่วง
มากล้วย
ถามเลย ถามว่าบ้านยัง
แวะเบิ่งอีกสะอ่อนพี่น้องเอ้ย นี่ จนเตื้อยลงขี้ดินเลย นัก ดกเป็นดกขนาดพี่น้องเอ้ยเสียดายนี่สองหน่วยนี่ออกก่อน สองหน่วยนี่ออกก่อน มักหุ่งกับซุกผู้ ปลูกหยังก็ได้กินพี่น้องเอ้ยถึงว่าไปเสยกัน มักปลูกก็ได้บ่อยากปลูกแต่ค่อยไปอยู่เสยก็ได้ปลูกแล้วมันได้ง่ายแบบนี้แหละ ปลูกของกินของอยู่พอได้กินได้อยู่แล้วก็ง่ายๆ อันนี้เป็นยาเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ ยานี่ ยาเขียวงูเขียวงูอย่างเขาว่า เป็นยา ดีไตเด้อพี่น้องเด้อเคยมีก็เอาไปต้มกินเด้ออันนี้เด้อ ยาดีไตเด้อพี่น้องเด้อนี่ เคยเป็นไตก็ต้มกินคู่มือคู่มือละแทนน้ำมันเป็นแบบคล้ายๆน้ำชา บ่มีกลิ่นอย่างหอมหอมอย่างเดียว นี่ เผยมีก็อย่าได้ดึงทิ่มเด้อพี่น้องเด้อเป็นยานี่สเตก็ไม่ได้ดึงทิ่มสเตก็ต้มกินรู้สึกว่าใครแน่เจ็บหลังเจ็บหยังก็ได้เนาะ ไปไปเบิ่งมะกล้วยเฮาว่าเอตัด เป็นหวีแล้วมั้ง มามาแวะเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้อง คุณนายเฮามาแวะเบิ่งคุณนายเฮาก่อนเด้อค่ะนี่ นี่คุณนายคุณนายคุณนาย เรียกว่าคุณนายตื่นสายจ้า คุณนายนี่ไม่ได้ตื่นเช้าแล้วค่ะแต่เพิ่นตื่นสายนี่งามค่ะเจ้าสายๆออกมาแล้วงามแดดออกแล้วเนาะ มันยังว่ากล้วยเฮาเพิ่นสิแขวนไว้แบบนี้พี่น้อง กินง่ายว่าซั่นแขวนไว้ เผยมาเผยยากก็เก็บกินเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปใส่รอบหนูเจ้าหั่นดิ ใส่ให้หนู หนูมันควัดหูมักไงหนึ่ง เฮ็ดข้าวต้มนะพี่น้องเด้อเคยมัก เฮ็ดข้าวต้มกินพี่น้องเอ้ยไม่เฮ็ดข้าวต้มกินนะสแตก็ได้ นี่ กล้วยธรรมชาติสุกธรรมชาติจ้า อืม สุด ลูกสาวก็ตุ้ยตุ้ย
รถยังดอกไม้
เจอกันใหม่นะจ้าสวัสดีจ้า